สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ JinAomsin ครับช่วงนี้อากาศครึ้มนะครับเพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วอากาศหนาวมากครับสกลนครนครพนมอีสานตอนบนนี้กลางคืนนี้หนาวมากและช่วงเย็นๆตอนกลางวันก็จะเป็นครึ้มๆแบบนี้ครับวันนี้ผมพามาดูสมุนไพรตัวหนึ่งที่อยู่ในสวนคนถามมาเยอะมากเลยนะครับมันเป็นสมุนไพรด้วยมันเป็นผักด้วยกินแล้วมันดีจริงๆหรอก็วันนี้จะพามาดูบอกสรรพคุณอย่างละเอียดนะครับเข้ากับอากาศเปลี่ยนฤดูพอดีนะครับถ้าใครไม่สบายอยู่เป็นหวัดเป็นน้ำมูกควรดูคลิปนี้ครับง่ายๆกินเป็นผักก็ได้ครับ สมุนไพรของเราวันนี้ก็คือผักปราบใบแคบครับผักปราบจะมี3ตัวจะมีผักปราบใบกว้างผักปราบใบแคบผักปราบนาผักปราบนาใบมันจะเป็นเรียวๆนะครับแหลมๆออกมาจัดอยู่ในตระกูลผักปราบเหมือนกันครับช่วงนี้ยังไม่ออกดอกดอกเขาจะเป็นสีม่วงๆเล็กๆคุณผู้ชมสวยมากกินเป็นผักได้นะไม่ได้เป็นแค่สมุนไพรอย่างเดียวไม่ได้เป็นแค่วัชพืชข้างทางด้วยตอนนี้อยู่ในสวนผักเก็บกินได้ครับแต่ถ้าตรงไหนที่คิดว่ามีสารเคมีอยู่ข้างทางไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ก็อย่าไปเก็บกินนะครับต้องเป็นแหล่งที่สะอาดจริงๆแล้วเรามั่นใจจริงๆทั้งต้นของเขาเป็นยาช่วยให้เจริญอาหารใครที่เป็นโรคเบื่ออาหารกินข้าวไม่อร่อยกินแล้วรู้สึกเบื่ออาหารเป็นโรคเบื่ออาหารก็สามารถกินผักปาบนี่แหละไปลวกก็ได้ไปต้มก็ได้มากินเป็นผักเครื่องเคียงได้ครับคนพื้นบ้านล้านนาใช้ลำต้นของผักปราบใบแคบผสมกับก้นจ้ำทั้งต้นรากสาบเสือรากปืนไส้นกและรากมะเหลี่ยมหินนำมาต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้ไอแก้น้ำมูกข้นถ้าเป็นแบบสดนะครับให้ใช้ประมาณ30กรัมต่อน้ำ1ลิตรถ้าเป็นแบบแห้งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครเก็บกินเป็นแบบแห้งเนาะแต่ผมเผื่อไว้ถ้าแบบแห้งสักกรัมก็พอครับต่อน้ำ1ลิตรต้มประมาณ20นาทีค่อยๆเคี่ยวไปนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงค่อยๆเคี่ยวไปใช้ดื่มครับดื่มก่อนอาหารจะเป็นก่อนนอนก็ได้ตอนเช้าก็ได้ครับตัวนี้จะช่วยลดน้ำมูกยังเป็นยาแก้ไอที่ยังเป็นผักด้วยครับทั้งต้นเป็นยาแก้อาการหูอื้อปวดหูโดยใช้ทั้งใบทั้งต้นทั้งก้านของเขานี่แหละคุณผู้ชมเอาไปกินได้เลยต้มกินเหมือนที่ผมบอกนะทั้งต้นยังใช้เป็นยาระบายได้ด้วยชาวเผ่าอีก้อและเผ่าแมวจะใช้ใบหรือทั้งต้นนำมาคั้นเอาแต่น้ำทาแก้โรคผิวหนังผื่นคันหูดแก้โรคเรื้อนแก้อาการระคายเคืองผิวหนังได้ใบของเขานำมาตำคั้นทารักษาแผลสดแผลถลอกใช้เป็นยาห้ามเลือดได้ด้วยนะครับทั้งต้นมีสรรพคุณเป็นยาบรรเทาอาการปวดได้ด้วยคนที่ปวดข้อปวดเข่าปวดเส้นเอ็นตึงเส้นเอ็นใช้ต้นของเขาเนี่ยแหละเอาไปทุบหรือว่าตำพอแหลกเอาไปพอกบริเวณที่ปวดได้ยอดอ่อนก็ยังเป็น ผักนะครับคุณผู้ชมรับประทานได้ทั้งสุกทั้งดิบ บางคนก็ชอบกินสุก บางคนก็ชอบกินดิบ กินกับน้ำจิ้มน้ำพริกปลาทู แกงเลียงแกงส้มได้หมดเลยคุณผู้ชมอร่อยมาก ชาวเหนือชาวอีสานนะครับ ส่วนใหญ่จะกินกัน ไม่ทราบว่าทางภาคอื่นเรียกว่าผักอะไรครับ มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย หรือว่าใครชอบกินเมนูไหนบอกได้นะครับ และตอนนี้เป็นไวรัลเลยหลายคนเอาผักปาบนี่แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเด็ดให้ดูนะ ใช้ผักปาบนี่แหละครับ เอาไปทำเป็นน้ำสกัด ผักปราบ ดื่มเพื่อบำรุงร่างกายช่วยให้เจริญอาหารได้ด้วยนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรง คนที่ไม่ค่อยมีแรงอ่อนเพลียบ่อยๆควรกินผักปาบตัวนี้แหละ มีเครื่องสกัดก็สบายไปเลยครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องก็เอาไปต้มน้ำดื่ม ถ้าอยากให้กลิ่นหอมขึ้นก็เอาไปใส่ใบเตยนิดนึงคุณผู้ชม เอาต้มรวมกัน ผมก็เคยกินนะ แต่ผมกินแบบลวกยังไม่เคยกินแบบสด ลวกกินก็อร่อยครับ มันจะนิ่มๆกำลังดีเลยช่วงนี้เก็บผักปาบ ดอกเขาก็จะเป็นสีม่วงๆเล็กๆ ไม่ใช่เป็นหญ้าเป็นวัชพืชนะ นี่ก็คือผักที่เป็นสมุนไพรอย่างดีครับ คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างสำหรับผักปราบใบแคบ สรรพคุณก็ใกล้เคียงกันครับกับใบกว้างแล้วก็ผักปราบนา ส่วน2ตัวนั้นก็จะมีสรรพคุณอื่นเพิ่มเข้ามานิดนึงครับ แก้น้ำมูกไหลแก้ไอคนที่เบื่ออาหารนำไปทานได้ครับ ทานได้หลายรูปแบบมากๆ ก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้ด้วยครับ สมุนไพรจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนครับ กับผักปราบใบแคบสวยๆของเราครับ สวัสดีครับ